إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนอื่นกับผมต้องขอวะซียะห์ตัวกับผมและพี่น้อง ให้มีความตักวาให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นเสบียง ที่ดีที่สุดที่เรานำไปใช้ในวันโลกหน้า คุตบะห์วันนี้นะครับก็ อยากจะนำพี่น้องมาทำความรู้จักกับศาสนาอิสลามที่เรานับถือเพื่อที่จะได้ ให้มัน อยู่คู่กับเรามันใหม่อยู่กับเราตลอดเวลา นะครับเรานับถือศาสนาอิสลาม นะครับ บนโลกดุนยานี้ศาสนามีมากมายที่ผู้คนนับถือกันนะครับเรานี้ นับถือศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่ง อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า แต่เพียงผู้เดียว นะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะให้ความหมายว่าฮุวะอัลอิสติสลามลิลลาฮิบิตเตาฮีดวัลอินกิยาดุละฮูบิตตออะฮ์วัลบะรออะตุมินัชชิรกิวะอะฮลิฮิ ก็คือการยอมจำนนตน ต่ออัลลอฮ์ โดยการมีเตาฮีดต่อพระองค์ นะครับการนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะต้องมีเตาฮีดต่ออัลลอฮ์ นะครับนับถืออัลลอฮ์องเดียวกราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวนะครับไม่นำสิ่งอื่นมาสักการะร่วมกับพระองค์ นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นจุดหลักของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามคือ ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียว ทุกเรื่องราวที่เป็นพิธีกรรมการสักการะนั้นจะต้อง ทำเพื่ออัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นนะครับ และก็ จะต้องเชื่อฟังนะครับ เชื่อฟังปฏิบัติตามโดยสิ้นเชิงยอมจำนนตนต่อพระองค์ นะครับ และก็ จะต้อง ปลีกตัว ออกจาก การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ และ ผู้ที่ตั้งภาคีต่อพระองค์ นะครับ อันนี้คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับฉะนั้นศาสนาอิสลามถ้าจะมาแบ่งเป็นภาค นะครับเป็นลำดับ นะครับมันจะมีลำดับ ของ อันอิสลามของอีมานของอิห์ซาน นะครับ นะมันก็จะมี ลำดับของมันนะครับ เนี่ย ฉะนั้นอันอิสลามเนี่ย นะครับ อันอิสลามเนี่ยจะต้องปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นะครับอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นะครับการ ปฏิญาณตนเพราะว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านก็เคยพูดว่าอันอิสลาม ก็คืออันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นะครับ ก็คือต้องปฏิญาณตน นะครับปฏิญาณตน ยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ ปฏิญาณตนว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นรอซูลของพระองค์ อันนี้คือสาระหลักของการนับถือศาสนาอิสลาม นะครับนะ เรา ปฏิญาณตนยอมรับอัลลอฮ์เนี่ยเข้าใจว่าก็คือเราจะต้อง ไม่กราบไหว้สิ่งอื่น เราไม่ถือของขลังอื่นเราไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นมาร่วมกับอัลลอฮ์ นะครับถ้านับถืออัลลอฮ์และก็นับถือสิ่งอื่นด้วยอันนี้ถือว่ายังไม่ใช่ การปฏิญาณตนยอมรับอิสลาม การรู้จักอัลลอฮ์ อิบลิสก็รู้จักอัลลอฮ์ นะครับการเรียกว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉัน อิบลิสก็เรียกว่า ร็อบบี เรียกว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉัน แต่การแยก นะอิบลิสเคยเรียก นะ เคยในอัลกุรอานอัลลอฮ์ก็เล่าให้ฟัง นะ ร็อบบีอันซิรนี อิลายอมิยุบอาซุน นะครับอิบลิสยังเรียกอัลลอฮ์ว่าพระเจ้าของฉัน แต่การรู้จักอัลลอฮ์และเรียกอัลลอฮ์ว่าพระเจ้าของฉันไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเป็นมุสลิม นะครับผู้ที่เป็นมุสลิมก็คือจะต้อง ยอมจำนนตนยอมอิบาดะห์ยอมสักการะต่ออัลลอฮ์องเดียวต่างหาก ฉะนั้นถ้าใครนับถือสิ่งอื่นมาควบคู่กับอัลลอฮ์นั้นทั้งที่ให้เขารู้จักอัลลอฮ์ทั้งที่ละหมาด นะครับก็ยังไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในความหมายของการเป็นมุสลิม แต่ประการใด ฉะนั้น เขาจะให้ความหมายว่าลามะบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยก็คือไม่มีที่สักการะใด คำว่าสักการะคำว่ามะบูดการขอดุอาก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์ การขอเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ เกิดการเอ่ยปากขอให้ได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถือว่าเป็นอิบาดะห์ แล้วไปขอต่อสิ่งใดเวลาเราเดือดร้อนเราขอกับใคร ไม่ใช่ว่าอยู่ในมัสยิดขอต่ออัลลอฮ์ ออกไปทะเลขออีกไม่รู้ใครเขาบอกชื่อมาให้เราขอเข้าไปในป่าไม่รู้ขอจากใครมีชื่อเขาบอกให้เราขออย่างนี้เป็นต้นเวลาเข้ามัสยิดขอจากอัลลอฮ์ อันนี้แสดงว่า มีพระเจ้าหลายองค์ มีอัลลอฮ์ด้วยมีองค์อื่นด้วยฉะนั้นคำขอแปลกๆที่คนอื่นให้เวลาเขาให้มาให้เราขอเวลาเข้าป่าเรียกคำนี้และปลอดภัย เวลาลงทะเลเรียกคำนี้และปลอดภัย การเรียกแบบนี้ถือว่าอิบาดะห์ นะครับฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้สิ่งเหล่านั้นมาคุ้มครอง ต้องตัดทิ้งให้หมดให้เหลืออัลลอฮ์เท่านั้นที่ให้การคุ้มครองเราและก็เรียกขอต่อพระองค์เท่านั้น อันนี้เป็นรายละเอียดที่จะต้องเข้าใจนะครับสำหรับผู้ที่ปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ และปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ล่ะ จะต้องตออะตูฮูฟีมาอามารอจะต้องเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านนบีสั่งใช้ นะครับ ไม่ใช่เชื่อฟังใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่เชื่อฟังเสียงกระซิบ บางคนนี่มีเสียงกระซิบ นะครับ เสียงกระซิบกระซิบให้ละหมาดมันก็ละหมาด เสียงกระซิบมากระซิบให้มัน ทำซิกรุลลอฮ์เท่านั้นเท่านี้มันก็ทำ ของเรานี่ต้องฟีมาอามรอในสิ่งที่ท่านนบีใช้นะ ไม่ใช่มีใครมากระซิบใช้ก็ไม่รู้ เข้าใจนะ แล้วก็ วะตัสดีกุฮูฟีมาอัคบารอสิ่งที่ท่านนบีบอกต้องเชื่อ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอก จะต้องเชื่อ นะครับ ถ้าปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และไม่เชื่อในสิ่งที่ท่านนบีบอกก็ไม่มีความหมาย นะครับ วัจตินาบุมานะฮะอันฮุวะซะยัร แล้วก็ สิ่งที่ท่านนบีห้ามปรามเอาไว้ก็ต้องหลีกห่าง คำว่าทำตามท่านนบีมุฮัมมัดหมายถึงว่าท่านนบีไม่มีความดีใดนะท่านนบี จะต้องบอกไว้หมดแล้วไม่มีความเลวร้ายอันใดท่านนบีเตือนไว้หมดแล้ว ที่อัลลอฮ์ลงอายะห์กุรอานบอกว่าอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนาเมื่อ 1,400 กว่าปีที่แล้วอัลลอฮ์ลงอายะห์กุรอานมาบอกว่าศาสนาอิสลามเนี่ยสมบูรณ์แล้ว คำว่าสมบูรณ์ไม่มีความดีไหนที่ท่านนบีไม่บอก ไม่มีความเลวร้ายใดที่ท่านนบีไม่ได้เตือน หน้าที่เราก็คือไปสืบค้นข้อมูลเอามาถือปฏิบัติ ไม่ได้ไปหาหลักการใหม่ที่ไหนมาทำนะครับ ไม่มาจากเสียงกระซิบอื่นไม่มาจากตำรับตำราไหนก็ไม่รู้ที่สืบสายรายงานไม่ถึงท่านนบี ไม่ใช่ นะครับเพราะว่าศาสนาอิสลามเป็นของแท้ ทุกอย่างที่เป็นของแท้นั้นมันก็จะมีของลอกเลียนแบบ ฉะนั้นวันนี้เราต้องพึงระวังอิสลามที่เป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบเข้ามานะครับ แล้วก็ การปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ก็ต้อง อัลลายุบะดัลลอฮุอิลลาบิมาชะรออาจะต้องไม่มีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ยกเว้นตามที่ท่านนบีได้บัญญัติเท่านั้น ปฏิญาณตนทำไมถ้าไม่ตามนบี นี่พูดง่ายๆจะปฏิบัติศาสนกิจ จะทำพิธีกรรมอะไรก็ตาม ต้องไปดูว่ามีบัญญัติ ในศาสนาไหม หรือว่าบัญญัตินั้นมาจากไหนก็ไม่รู้ใครบอก เวลามันมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเวลามีคนติงว่าอันนี้ไม่มีในหลักการศาสนานะ ต้องรีบไปดู ไม่ใช่ว่าเราทำมา20ปี30ปี40ปีแล้วก็ใครติงเราไม่ฟังแล้วก็ทำมานานแล้ว ไม่ได้ เวลามีคนติงว่าอันนี้ไม่มีในหลักการศาสนาเราต้องรีบไปดูเลยว่าใช่ไหม มาจริงไหมถ้าเราทำตามนบีจริงเนี่ยทำตามหลักการศาสนาจริงเนี่ยเราก็ต้องรีบไปดูและถ้าไม่ใช่เราก็รีบทิ้งแล้วก็หยุด มันไม่มีหรอกที่ว่าบอกว่าการละหมาดห้าเวลาเนี่ยมันไม่มีในหลักการไม่มีใครพูดหรอก ของที่เป็นหลักการที่เป็นฟัรดูเนี่ยไม่มีใครพูดหรอก อันนี้แต่สิ่งที่ มันนอกเหนือจากหลักการที่เป็นโครงสร้างหลักของศาสนาที่มีการกระทำกันอยู่เนี่ยบางทีมันไม่ใช่ บางทีมันไม่มีมูลในหลักการศาสนามันไม่มีมูล ในมุมของนักวิชาการ แต่เราก็ถือทำเราไปเพิ่มเข้ามาก่อนที่จะตักเบตละหมาด เพิ่มเข้ามาหลังให้สลามเพิ่มเข้ามาในการอาบน้ำละหมาด เพิ่มเข้ามาต่อหน้ามายัดเพิ่มเข้ามาหลังละหมาดมายัดอะไรแบบเนี้ยมันมีเยอะแยะ เพิ่มเข้ามาในพิธีกรรมตอวาฟ ที่บัยตุลลอฮ์มันมีทุกที่เลยถ้าใครพยายามที่จะติดตามแบบอย่างของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันจะเจอว่ามันมีของลอกเลียนแบบนี้มากมาย นะครับฉะนั้นเวลาเราจะสักการะต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะต้องสักการะตามที่ท่านนบีบัญญัติพอ และท่านจะได้รับความปลอดภัยและท่านจะได้รับผลบุญถ้านอกเหนือจากนั้นไม่มีใครประกันให้ นะครับ นะ ฉะนั้นนั่นคือ การปฏิญาณตนนะในการรับอิสลามนะครับแล้วก็ดำรงละหมาดนะอิสลามเนี่ยต้องละหมาดครบ5เวลานะครับนะไม่ใช่ละหมาด เพราะถูกบังคับ แล้วก็พอไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครบังคับก็ไม่ละหมาดแล้ว5เวลาไม่เอาไม่ได้ นับถือศาสนาอิสลามจะต้องละหมาดครบ5เวลา นะไม่มีนะครับที่ว่ามีบัญญัติละหมาดอย่างอื่นในศาสนาอิสลามนะครับนอกจากผู้เดินทางก็มีการละหมาด รวมได้ นะครับขณะในสงครามท่านนบีก็ยังละหมาด5เวลาเลย นะครับละหมาดไปตามสภาพ ซึ่งการละหมาดนี้ไม่ทิ้ง นะครับไม่ทิ้งไม่มีบัญญัติอื่นมาแทรกแซงว่า ไม่ให้ละหมาด5เวลา นะครับหรือว่าทิ้งละหมาดไปบางเวลา นะครับ ไม่มีอันนั้นคือเป็นกลลวงของชัยฏอนที่จะทำให้คนทิ้งละหมาดเพราะว่าอิสลามนั้นจะต้องละหมาดครบ5เวลา นะครับอันนี้คือโครงสร้างหลักของการนับถือศาสนาอิสลาม นะครับแล้วก็ ออกซะกาต นะครับอันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ ทรัพย์สินแต่ละอย่างมันก็มีไปตามเรื่องของมันนะครับการถือบวชในเดือนรอมฎอนการทำฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์นี่ก็เรียกว่า มันไม่มีลูกลเพิ่มมาจากนี้ นะครับไม่มีเพิ่มมาจากนี้นะครับที่เป็นโครงสร้างหลักแต่มันมีรายละเอียดที่มาเติมเต็ม หลักการเหล่านี้ นะครับ นะแล้วก็การปฏิญาณตนว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นี่คือปฏิญาณตนนับถือศาสนาอิสลามถ้าใครให้ปฏิญาณตนอย่างอื่นไม่ใช่นะ ปฏิญาณตนอย่างอื่นไม่ใช่ นะมันมีเหมือนกันให้รับอิสลามแต่ให้ปฏิญาณตนอย่างอื่น เนี่ยอย่างนี้มันมีอะไรที่เลอะเทอะเข้ามาในศาสนาอิสลามเยอะ อย่างปฏิญาณตน ต้องตามโครงสร้างนี้เท่านั้น นะครับ และเรื่องของการอีมาน ท่านนบีบอกว่าอีมานนั้นจะมีอยู่ ซะบะอูนะชุอะบะห์ นะ70แขนง การอีมานเนี่ย อีมานเนี่ยมันบวกของความเชื่อและการกระทำเข้าด้วยกัน นะครับนะ สูงสุดของอีมานนบีบอกสูงสุดอะลาฮะกอลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สูงสุดของอีมานคือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พูดเต็มๆนะครับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่ย่อ ไม่ตัดไม่ไอ้วะฮดะฮูลาชะรีกะละมีที่ท่านนบีให้มาตามหลักการของการอ่าน นะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะท่านนบีพูดบอกว่ามันอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ ไม่มีคำอื่นนะนบีบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคลันญันนะห์จะได้เข้าสวรรค์ นะครับอันนี้ก็ ต้องตามที่ท่านนบีบอกชัยฏอนพยายามหาทางมาแทรกแซง มาบิด ไม่เอาคำนั้นให้เอาคำอื่นอะไรเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นของที่ท่านนบีบอกเอาตามคำที่ท่านนบีบอกนะครับ แล้วก็ฟะอัดนาฮา นะครับ ต่ำสุดของอีมานอีมาตอตุลอัซาอานิตอรี การ ขจัดสิ่งกีดขวางออกจากถนน นะครับสิ่งที่จะสร้างอันตรายบนท้องถนน ให้เราหยิบออกให้เอาออกจากถนนนี่เป็นลำดับอีมานที่ต่ำสุด นะครับและท่านนบีบอกอัลฮายะอุชุบะตุนมินัลอีมานบอกว่าความละอายนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งจากอีมาน นะครับ ส่วนเรื่องอิห์ซาน นะครับอิห์ซานนี่มีรุกลเดียวก็คือท่านนบีเฉลยไว้แล้วว่าอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮูฟะอินลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับว่าให้ท่านสักการะต่ออัลลอฮ์เสมือนว่าท่านเห็นพระองค์แม้ว่าท่านไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ก็ทรงเห็นท่าน นะครับก็คือ อันอิห์ซานนี่เอามาจากไหนอันอิห์ซานนี่ไม่ใช่หลักการใหม่ อันอิห์ซานก็คือ คำว่าอิห์ซานมาจากว่าอัฮซานะ นะครับอุฮซินุอิห์ซานอิห์ซานก็คือทำให้ดีที่สุด การอาบน้ำละหมาด ตามที่ท่านนบีอาบน้ำละหมาดนั้นถือว่าคนนั้นทำอิห์ซาน ก็คือทำดีที่สุดตามแบบอย่างของท่านนบีละหมาดเหมือนกับที่ท่านนบีละหมาด นั่นคืออิห์ซาน อิห์ซานก็คือทำถูกต้องตามกระบวนการของหลักการที่สุด นะครับทำฮัจญ์ตามที่ท่านนบีทำนั่นคืออิห์ซาน แต่ว่าเรื่องของหัวใจท่านทำยังไงรูปแบบของการกระทำให้เหมือนท่านนบีที่สุด และหัวใจของท่านเนี่ย ท่าน เกิดความรู้สึกเหมือนว่าอัลลอฮ์เฝ้ามองอยู่ก็คือจริงๆแล้วอัลลอฮ์ก็เห็นดูอยู่ นะครับท่านก็ทำอย่างละเอียดทำอย่างดี ไม่ทำแบบชุยๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวกำกับการกระทำให้เนียบ ยะซานเนี่ยเป็นตัวกำกับการกระทำให้เนียบ และ อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนอัลลอฮ์พูดในซูเราะห์อัรเราะห์มานว่าฮัลยะซาอุนอิห์ซานอิลลัลอิห์ซาน ผลตอบแทนของอิห์ซาน ไม่มีอะไรนอกจากการตอบแทนด้วยอิห์ซาน อัลลอฮ์ของที่อัลลอฮ์ตอบแทนก็คืออิห์ซานก็คือสวรรค์ชั้นที่ดีที่สุดที่มีความสุขที่สุดที่ หูไม่เคยได้ยินตาไม่เคยเห็น หัวใจไม่เคยนึกคิด นะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ตอบแทน นะอันนั้นคือ สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะได้นับถือศาสนาอิสลามอย่างถูกต้องอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบะมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัยยูฮัลมุอ์มินูนอูซีกุมวะอียายะบิตักวัลลอฮ์วะฏออะติฮิละอัลละกุมตุรฮามูน ละกัดกาลัลลอฮุตะบารักะวะตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลละอะลัยยะศอลาตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชเราะอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมะญีดอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีน อัลลอฮุมะอารินัลฮักกะฮักกะฟัรซุกนะอิติบาอะฮ์วะอารินัลบาติละบาติละฟัรซุกนะอิจตินาบะฮ์ อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุนมุญีบุดดะอาวาตร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกีนาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮุลอะซีมยัซกุรกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน